ไป ไปถ่ายให้ เด็กน้อย บอกว่าเด็กน้อยกำลังหัดเดิน
จะไหนแกวะ
เฮ้ย
นะ ตอนนี้ฉันต้องอยู่ข้างหน้าแกแล้วก็ให้แกหันหน้ามา
เหรอ
แกเล่นมาข้างหน้าอย่างเงี้ย
มันต้องเล่นตามวนไปทางนี้ดิเจ๊
ก็น่าจะสิ
ไป บาย
เอาไป ไปทางโน้นไปทางโน้น เออ
でも言うてもこっちとかない。